ครับสำหรับฉากนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับ พระเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดีนะครับบุญส่งโพสีจากอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี และนางเอกนิพาพรกิติยอมนะครับน้องสาวของพระเอกนพลลานผวน ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์นะครับบุญส่งโพสี ออกทั้งจานดำจานแดงและจานข้าวหมานะครับ
อย่าเชียร์มากนะกูอาย ที่รักจ๋า องค์จอมบดินทร์ ปิ่นสกล ประชาชน ชื่นชอบ รักษาระเบียบ ไม่ผิดระบอบ อยู่ในเขตขอบเข้าคัน
ฉันมีตำแหน่ง มเหสี
เธอสวยตลอด
คือราชินี กษัตริย์ ไม่คงขัด แสนสุขี ประทับยังที่ราชฐาน
ให้ความสุข ประชาชี ทุกคนจึงดี สุขได้ พระช่วยปัดเป่า เหล่าร้าย มีให้เยื้องกายขอกัน ช่วยราษฎรเพื่อพดุง พระไทย หวังมุ่ง วิมาน
ถวายบังคมไปคะเจ้า
ในยามนี้อ้าว พระหลานหลวงแสงโสม เจ้าร้องห่มร้องไห้มา
เจ้าเพคะ
เกิดอะไรขึ้น
พระเจ้าต้องช่วยผมฉันนะเพคะ ด้วยครั้งนี้ คุณพลสุริยาหมิ่นเกียรติของฉันเพคะ
ขุนพลสุริยาหมิ่นเกียรติเจ้าขุนพลสุริยาก็ถีบหน้าเจ้าเหรอ
ไม่ใช่
แล้วยังไง
คุณพลสุริยาน่ะจับนู่นจับนี่หม่อมฉันแล้วก็หอมแก้มหม่อมฉันเพคะ
ดีขุนพลสุริยากล้าทำอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เพคะไม่เชื่อเดี๋ยวเรามาถามเลยเพคะว่าจริงหรือไม่จริง
แล้วเจ้าชอบหรือไม่ชอบ
ชอบสิเพคะ
แล้วจะโมโหทำไม
ก็เขารักเราเขาถึงได้จับเราจะไปโกรธเขาทำไมล่ะ
ไอ้รักก็ไม่ว่าบอกว่าไม่ได้ตั้งใจอะสิเพคะพระเจ้า
เดี๋ยวพระราชอาจัดการให้
ถวายบังคมด้วยเนี่ย
ไม่เขาพูดอย่างนั้นล่ะ
ถวายพระพรต่อพระองค์
ขุนพลสุริยาพร้อมกับหีบศพ บัดนี้
ที่โสจะมาเก็บใครฝ่าบาท
อ่ะก็เคยได้ยินเนี่ยสุริยาหีบศพ ขุนพลสุริยาและเจ้าชื่ออะไร
เพื่อนคุณพ่อสุริยา
ใครวะ
หมาสุริยอย
แฮ่ อยู่สักใกล้กันเชียว
เพื่อนรักกันพี่ค่ะ
คุณพลสุริยา ยามนี้พระหลานหลวงแสงโสมขึ้นมากราบทูลว่าเจ้านั้นล่วงล้ำกล้ำเกิน แสงโสม
เพคะ
เขาทำอะไรเจ้าบ้าง
จอนอเพคะ
เจ้านะ ไม่ต้องแปลเลยจับนมใช่ไหมเนี่ยทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะแล้วอะไรอีก
จอกอเพคะ
จอกอจับก้นด้วย นิ่มไหมวะ
แหมจะถามทำไมเนี่ยจอกอจับแก้มจับแก้ม
จับแก้มก็แค่จับแก้มอ่ะ
สุดท้ายจอหอเพคะ
คุณพระช่วย คุณพรสยา นี่เจ้าบังอาจจับหอยหลานข้าอีกแล้ว ทำยังไงวะ
จอหอไม่ใช่อย่างนั้น
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
จอหอเนี่ยพระหลานหลวงข้าเสวยหอยนางรมหอยแครงทีหลังจะไปจับทรงเดชไม่ได้นะ
จอหอ
ได้ตบคว่ำเลย
จับหูจับหู
ที่หม่อมฉันอายสุดก็คือคุณพลสุริยานะหอมแก้มหม่อมฉัน หม่อมฉันถามว่าทำอย่างนี้ชอบหม่อมฉันเหรอคุณพลสุริยากลับบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหตุเพราะว่าเพื่อนมันยุหม่อมฉันอายนะพี่คะ
ถามเจ้าสักคำเถิดรักคุณพลสุริยาใช่ไหม
เอา
เอาเสียเอา ถ้ารักจริงเดี๋ยวพระเจ้าอาจัดการให้
จัดไปเลยพี่คะพระเจ้าอา
ได้เลยคุณพลสุริยาในยามนี้เจ้าถูกเนื้อต้องตัวพระหลานหลวงแสงโสมข้าเพราะฉะนั้นแล้วต้องมีความเป็นลูกผู้ชายรับผิดชอบเจ้าต้องแต่งงานกับแสงโสมหลานข้า
เห็นไหมล่ะ บอกแล้วไม่ใช่แต่องค์หญิงนะทั้งครอบครัวชอบไป
แต่ว่าเจ้าอาจจะเตรียมเนื้อเตรียมตัวไม่ทันไม่เป็นไรมีแก้แหวนเงินทองอะไรเอามามั่นไว้ก่อน
มันเลย
ผมฉันไม่มีพะยะค่ะ
ไม่มี
พะยะค่ะ
ถามจริงเถอะรับราชการกันมาเนี่ยไม่มีอะไรเก็บติดทองสักสลึงบาทอะไรไม่มีเลย
เงินที่รวบรวมได้ก็ไปทำซีดีเพลงกันหมดแล้ว
คุณพระช่วย
ลงทุนหมดแล้ว
เจ๊งด้วยพะยะค่ะ
ไปเจ๊งดิวะเจ๊งได้ไงกูร้องอยู่ด้วย โอ้โหไม่ได้กูมีอะไรจะ
ที่บ้านเหลือเป็นลังเลย
20 กว่าลังอยู่ในบ้านกูเนี่ย ที่สำคัญนะปวกเริ่มแดกแล้วล่ะอยู่ในบ้านกูดิ
เอายาฉีดไปหน่อยยาฉีดไปหน่อย
ใบก้อนกูฉีดทุกวันเลย
สงสารไอ้นี่ไอ้เสียงเพชรไอ้โจ้อะ
ใครวะทำไมอ๋อเอ
ร้องมันได้ร้องเพลงเดียว
เสียงดี
เสียงดีร้องเพลงเดียวอะเพลงอะไรนะย้อมแมวขาย
ย้อมแมวขาย
มันบอกชุดนี้ขายไม่ได้นะ
ทำไมวะ
เที่ยวหน้าถ้าทำใหม่นะย้อมแมวขายไม่เอาละ
เอาเป็นเพลงอะไร
ย่างหมาแดก
ถ้าทางจะอร่อยจองแผ่นหนึ่งแล้วกัน เด็กถีบกระเด็นไปนู่นเลย เด็กมึงไม่มีอะไรติดตัวเลยเนี่ยรับราชการเงินดงเงินเดือนไม่เคยฝากมาเลย
มีเงินมีทองให้ไหนแล้ว
เอาอย่างงี้หลานกูเสียหายกูเป็นเจ้าเลยก็ด่าตายหาเลย
จะทำเรื่องใด
นี่คือธรรมรงค์ของประจำตระกูลกู
อะไรเนี่ย
เรียกว่าเป็นของทรงพระโคตรพ่อโคตรแม่กูเลย มึงถือไว้
เป็นแหวนต้นตระกูล
แสบตามึงอย่าเพ่งมากเดี๋ยวตาบอดไปนี่
ไม่เคยเห็น
ไม่ใช่แหวนไม่ใช่แหวนเพชรธรรมดานะเว้ย
หลวงพ่อพระอะไรเนี่ย
หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับผมมึงดูให้เป็นแหวนเพชรเนี่ยไม่ใช่เพชรธรรมดานะเว้ย
เพชรอะไรพี่ครับ
เพชรบูรณ์
มันทำไมเป็นเพชรบูรณ์อ่ะ
มึงชิมสิ เป็นไงหวานไหม
เค็มมาเลย
เอาอย่างนี้ เอาไปให้คุณพลสุริยา นะมั่นกับหลานกูเลย
ขัดยายขนมยาย
เออ
พอชมเนี่ย ใจดีจริงๆเชียว อยากให้หลานมีผัวอยากให้หลานมีผัว
คุณพลสุริยาท่านเลย
พระองค์ถามแหวนมีแหวนมา
ใครให้มาเนี่ย
เจ้าให้มานี่
เจ้ามีสิ่งใดที่จะมามั่นพระหลานหลวงแสงโสมข้า
ของฉันมีแหวนแล้วพะยะค่ะ
คุณพระช่วยนี่มีแล้วเหรอเนี่ย
มีแล้วพะยะค่ะ
ขอให้ข้าได้ปิ้งพระเนตรเลยเถอะ
ทอดพระเนตร
ทอดกับปิ้งเหมือนกันน่ะกูชอบทอดมากกว่าโอ้โห ปั๊บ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 พระเนตรข้าจะบอดเลยทีเดียว
แหวนตัวเองแท้
ขุนพลสยารับไว้ ข้าอยากจะถามเจ้าว่าแหวนนี้เจ้าได้แต่ใดมา
พระองค์ให้มาพะยะค่ะ
จะบ้าได้ไงนี่
ฮะ
มึงทำไมโอ้โหพูดไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
จะไม่รู้
กูถามแล้วไปตอบอย่างนี้กูก็เสียเจ้าเลยทหารนั่งกันอยู่เยอะแยะเลย พูดไหม
ไหน ทหารไหนไม่มีใครเลย
สมมติไงนี่ไงข้างละ5 คน ยืนอยู่
พระเจ้าค่ะ
ไปพูดอย่างนี้กูเสียเจ้าเอาไป
อ๋อไม่ต้องบอกว่าพระองค์ให้มา
บอกไม่ได้ เดี๋ยวมึงตอบแทนแล้วเดี๋ยวกูถามนะ
พระเจ้าค่ะ
แหวนเจ้าได้อะไรมาก็ตอบไปเลยแหวนเอาผีปู่ผีย่าผีตาผียายให้มา
อ๋อได้พระเจ้าค่ะ
อะไรก็ว่าไปโอ้โห
รับด้วยเกล้า
เลอะเทอะจริงๆเลย
ถ้าเจ้าก็ถามเดี๋ยวกูตอบเอง
ขุนพลสุริยาท่านเอ๋ยแหวนนี้เจ้าได้แต่ใดมาหือ
ตอนเป็นแมงดากะหรี่ให้
จะบ้าไง
เป็นแหวนผีปู่ผีย่าผีตาผียายผีกระสือสาวผีเป่าบุญกิน
พอแล้วล่ะ
ให้ไว้
ที่กูกลัวอันในเมื่อได้มาแล้วก็จงสวมที่ดัชนี
สวมเลย
ของแสงโสมเถิด
อายจังเลยอ่ะไม่เคยด้วียอ่ะ
ดัชน ใช่ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆองค์หญิงไม่เคยแบบไหวแล้วเนี่ย
ช้าก่อน ใจเย็นๆ หลาน
จ๋า
ไปกับกูเถอะมึง
บาบา
ร้อง
นี่พระหลานหลวงนะพระหลานหลวง
หายร้องแต่เห็นภาพเชียว
โอ๊ย
องค์ สวมแหวนร้องยังกระโดนข้าวสารเสกองค์หญิง
เอาละ ตอนนี้ข้าให้เวลาเจ้า ไปทำหน้าที่
มันฉันทูลลาพะยะค่ะ
ครบ 7 วันมาเลยค่อยกลับมาแต่งงานกับพระหลานหลวงข้า
รีบไปรีบมานะสุริยา
พระเจ้าค่ะบาท
ดีมาก